ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงาม วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับ องค์แรกก็จะเป็นขุนแผนขี่หงส์พายนะครับ นี่ก็จะเป็นขุนแผนนั่งกุมารนะครับเนี่ยสององค์นะครับเนื้อดินอันนี้เนื้อชินตะกัวอันนี้เนื้อดินองค์นี้จะเป็น เนื้อผงนะครับเนื้อผงหรือเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะผสมกันนะครับนี่ฮะ นะเดี๋ยวมาดูองค์แรกนะครับ นี่ฮะ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะ พิมพ์จะเป็นพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พายนะครับนี่ฮะ เนี่ยจะมีความเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ พิมพ์จะไม่ค่อยชัดนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะ ดูความเก่านะครับนี่ฮะ เดี๋ยวจะเทียบในหนังสือให้ดูนะครับเป็นพิมพ์นี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พายนะครับจะ พิมพ์จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเทียบให้ทุกท่านดูเทียบในหนังสือให้ทุกท่านดูนะครับ ครับเดี๋ยวมาเทียบให้ทุกท่านได้ดูครับเทียบในหนังสือนะครับนี่ฮะจะเป็นองค์นี้นะครับ ขุนแผนขี่หงส์พายอุ้มกุมารนะครับนี่ฮะองค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันนะครับมีหลายเนื้อนะครับนี่ฮะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับ นี่ฮะ จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยด้านหลังองค์นี้จะออกสีว่านสบู่เลือดเข้มๆหน่อยนะครับเนี่ยองค์นี้ นี่ฮะเทียบให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ฮะ ขี่หงส์พายอุ้มกุมารนะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันมาได้นะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับเป็นสององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ นี่ขุนแผน นั่งกุมารนะครับนี่ฮะองค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อดินเก่านะครับ นี่ข้างล่างจะเป็นกุมารนะครับนี่ ปางมารวิชัยนะครับท่านั่งขุนแผน นั่งกุมารนะครับด้านหลังจะเป็นหลัง เรียบๆแล้วมีรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ มีความเก่าได้อายุนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะดูท่านั่งนะครับ ท่านั่งมารวิชัยนะครับนี่ฮะ ด้านล่างจะเป็นกุมารนะครับนอนอยู่นะครับ นี่ขุนแผนนั่งกุมารนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบในหนังสือให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเทียบให้ทุกท่านได้ดูเทียบในหนังสือนะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์เดียวกันนี้นะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ขุนแผน นั่งกุมารนะครับนี่ฮะ นี่เนื้อเดียวกันองค์นี้จะเป็นเนื้อดินสีแดงเหมือนกันนะครับส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อชินนะครับนี่ฮะ เนี่ยเทียบให้ดูนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อเดียวเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนี่ฮะ นี่ท่านั่งนะครับดูนะครับท่านั่งมารวิชัยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เทียบในหนังสือทุกท่านได้ดูนะครับ เพราะว่ามีลงไว้ในหนังสือนะครับ นี่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ID Line 0966731624 นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0991841563 นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบและกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยดีมาตลอดนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ